เราเชื่อมั่นในโชคชะตา
เดี๋ยวก็คอยดูคะแนนนะครับนอเฮ้ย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 
นี่นี่นี่ลงลงสิลงลงอุ
งงงง้
อ่า
ย เกมกอล์ฟกับเพื่อนๆครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
เย้สวัสดีค่ะ
รอบนี้เราต้องดู แผนที่ให้ดีนะครับ เป็นแมปบ้านผีสิงเนาะ
เราว่า
เฮ้ยไปเร็วจัง
เราว่ารอบนี้ชายสยามจะลำบากแล้วล่ะดูสีพรมสิ
เออ ไม่น่าเลยอ่ะ
โอ้ลอยเลย
มันยากมากเลยนะเนี่ยโอ้
นี่ดูน่ากลัวดีเนาะ เข้าใจทำมาก
โห
โอ
เด้งไปเด้งมานะครับ
้ อ๋อ
เอาแล้วโบกี้ครับ คือมันคล้ายๆด่าน เคยเห็นด่านนี้อย่างนี้อยู่ แต่ว่ารอบนี้มันเอียงนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะสวัสดี
โอ้
เออใช่รอบนี้พื้นมันไม่เท่ากันเนาะ
อืม เนาะ
เดี๋ยวเราปิดเสียงดีกว่า
เนาะ
ใช่ พื้นไม่เท่ากันครับ โอ้แล้วงี้ทำไงเนี่ย
อื้อหือ
ผมมีรูข้างใน
เราจะต้องลองครับ
อย่างนี้มั้ง
ไปแล้ว
อุ้ย
โอ้
โว้ว
อ๋อ มันอย่าง
คิดเหมือน
โอ้
นี้
กันเลยนะเนี่ย
โห
เฮ้ยงั้นเราต้องไม่ไปทางนู้นแล้วล่ะ อ้าว
อ้าว แรงไป
อ้าว
อ่า
แรงไปนะครับ อุ้ยยากเนาะ
โอ้ยทำไมมันดูยาก
<laughs> อะไรเนี่ย แต่ละคน
ๆเหมือนแบบด่านแรกๆนี่เป็น อะไรแบบ
โอ้ <laughs> โอ้ยทะลุประตูมาด้วย
เซิร์ฟเซิร์ฟไปเลยอะ บายบาย
อ่า
ฮึบอ้า
เฮ้ย
โอ้ลง โอ้
มีการผ่านข้างหลุม
โอ้ย
แย่มาก
<laughs> โอ้ โหยหลุมอยู่ตั้งนู่นแน่
โอ้
ไปทางไหนดีเนี่ย
มา
เรามีความเชื่อ
เว้ย
แล้ว
ว่าจะต้อง อ้าว
หลังท้ายเลย
อาจจะ
เรามีความเชื่อว่ามันจะต้องเด้งอะไรบางอย่างเปล่า
อ่าคิดไปเองครับคิดไปเอง
คิดไปเองจริงด้วยครับ
มโนค่ะมโน
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนาะ โอ้ โหมันเล็งยากมากเลยนะเนี่ย ฉีกกฎทุกการคำนวณครับ
ฮึบ
เย่
โอเคเล่นดีๆละ
เรารู้สึกว่ามันเริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆ
ทุกด่านเลยเนี่ย
advance
เราจะเล่นดี advance
แอดแวน เฮ้ย
advance
เออ เราจะบอกให้ว่ากดตัว
เฮ้ย
C ได้ด้วยนะ กดตัว C มันจะ free
อ่า
camera ไปได้ แต่ว่าได้ไม่นานไม่นาน
อ้าว
มันจะทำให้เรารู้ว่าต้องไปตรงไหนอะไรเงี้ย
นัน
โอเ
อ๋อ มันก็
ดาโค
ค
คือ
เรวะอ๋อรู้ละ
ตรงโต๊ะกินข้าวเนี่ยแหละ
นะไปก่อนได้เปรียบครับแต่ถ้าตกก็เสียเปรียบ
เออนี่ไงครับตกเลยครับ
อู้
เย่
อ๋อ มันต้องไปให้ได้ เออ
เฮ้ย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 
อ๋อไม่ได้ตกไม่ได้ตก อ๋อ My suggestion เห็นจานที่มันตั้งอยู่ตรงนั้นไหม
หวัดดี
เอ้ยเดี๋ยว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 
หวัดดี
เฮ้ย
จานอะไรเหรอ
จานที่มันตั้งอยู่ตรงนั้น
มันเด้งแรงไปอ่ะ
เย
นะ
่
มันเด้งแรงเกินแล้วมันเอ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มันเด้งแรงอ่ะ
อ่า เบอร์ดี
เบอร์ดี้เหรอ ผมจะเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย
ไม่เยอะหรอก
ดับเบิล
ชิวๆเบาๆเนาะ double bogey ครับ
โอ้ ชายสยามนำไปแล้ว 20
เย้
เย่ ปรบมือครับปรบมือ
<laughs>
<laughs>
ปรบมือจริงๆนะเนี่ย
อันนี้ผมว่า ผมมีความเชื่อมันต้องทำแบบนี้ นี
ง้อ้
โอ ไม่น่าทำก่อนเลยคนอื่นรู้หมด
ว้าเท่มากเมื่อกี้
เออ แล้วงี้ยังไงเนี่ย
เราไปบ้างเราจะไปอย่างเขาได้ไหมนะ
Free Camera ดูซิ โอ้
เราจะเช็คดูก่อนนะว่ามันไปยังไง อ๋อเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
เดี๋ยวนะ
เข้าใจแล้ว มันก็ต้องไปแบบเร็วๆเลยเนาะ สวัสดี
สวัสดีครับ
อ้าวเขาไปได้แล้วอ่ะ
เออก็ยังชั่วหน่อย
เขาไปได้แล้วอ่ะ
ก็ยังชั่วหน่อย
เราฝึกมาเยอะฝึกมาเยอะ
จ้ะ
ฝึกเพื่อกลับมาที่เดิมเนี่ย
ฝึกมาเยอะเพื่อกลับมาที่เดิม <laughs>
ดีจริงๆไป
อุ้ยลงพา อุ้ย
อ้าว
นิดเดียวเอง ไปฝึกมาใหม่นะครับ
อ้าว
ไปฝึกมาใหม่ครับ นี่แหละ
ไม่นะ
นี่คือหนทางในการทำแต้มของผม
ไป โอ้ย
ดีมากดีมาก สงสัยจะชอบด่านนี้กันเนาะคุณผู้ชม ผู้เล่นสองคน้นี้
โอ ย
พี่ส้มกับพี่ซันนะครับ
ดูดิดูดิ
เนี่ยคนเรา
ดูคนเราดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นแหละได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ
โอ
ไปก่อนนะ
้ มาแล้ว
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
อ๋อซันปิด อ๋อ แสงของซันมันไม่สว่าง
เย่
ของพี่ส้มกับของผมสว่างมาก เพราะว่าเป็นโทนแดงโทนส้ม
ไป
อ่าสีฟ้า
ใช่
อืม
มันเป็นสีแห่งความสงบ
ครับโอ้ยมีเก้าอี้
อุ้ย
เดี๋ยว
ด้วยว่ะ เดี๋ยวขอส่องดูหน่อย โอ้ยมันมีรอยเท้าด้วยนะกลัวนี่ด่านบ้านผีสิง
เอ้ยน่ากลัวว่ะน่ากลัวน่ากลัว
อยากรู้ อยากรู้ โอ้
เออ
เขาก็รีบไปกันเร็วดีเนาะ เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
มันต้องแอบดูหน่อย อันนี้คือไม่ได้โกงนะครับคุณผู้ชมมัน
โอ้เออ
เอ้ยหยุด
สามารถทำได้
มีรอยเท้าด้วยอ่ะ
เออ มันเหมือนผีเลยอ่ะ อุ้ยเกือบลง นิดเดียวเอง
นี่คือเรากลัวรถมันจะมาเขตเรานะเนี่ย
เออ
เบอร์ดี
พา
พี่ส้มนานๆเลย เอารถชนไปชนไป อุ้ย
เอานิดเดียวเองอ่ะ
นึกว่าจะชน นึกว่ามันจะชน
อ่ะ
เย่ นานๆครับนานๆว่ามีผีด้วยน่ารักอ่ะ
ไม่ลงหรอก
ดูดิดูดิ
มีผีด้วยอ่ะ
เฮ้ย เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นน่ะ เออถ้าผีแบบนี้ผมไม่กลัวหรอก
เดี๋ยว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 แล้วเราจะดูผีต่อเหรอไม่
<laughs>
<laughs> เออผีน่ารักดีเนาะ
ไม
เออ่
โอ้โห
โอ้คะแนนเท่ากันเลยอ่ะ
โอ้โหเอ้ยจริงว่ะ27หมดเลย
โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงผี
เอ้ยสวัสดีสวัสดี
เอ้ย นี่ไงผี
ต้องขอดูแมปหน่อยโอเคลางสังหรณ์มันบอกผมว่า ไม่ควรเจอผีอะครับ
จริงเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วแหละ
เออ
อีกนิดเดียวเอง ก่อนที่มันเอ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
อ่ะ
อ๋อ อ๋อรอดรอดรอด
โอ้ย
อ้าว
เราจะโดน
ลอยกลับ
อ้าวนี่
ผีไหม
ไปสนามเดิม
ไง
อู้นิดเดียว เอ้ย
เอ้ย
สวัสดี
สวัสดี
เอ้ย double bogey
ลงโบกี้
กี้
อ๋อชายสยาม
ครับ
ว้า
ดูดีมาก
31 31 32
โอ้
เอาเรื่อง
ต้องแอบดูก่อนเพราะว่าเราไม่รู้
อะไรเนี่ย
หนึ่งฟึบไปนู่นเอ้าแล้วหลุมของเรามันอยู่หลุมไหนอะอันนี้เหรอ
นี่
นี่นี่เอง เข้าใจแล้ว
ยังไงครับบอกหน่อยครับ
ไม่บอกครับมันเป็นความลับทางธุรกิจ
บอกหน่อยเถอะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
ไม่บอกครับไม่บอกครับ
จะโอ้
อ่ะนิดเดียวเอง
อ๋อโอ้ถึงว่ะ <laughs> ถึง
เดี๋ยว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  แล้วมันมีการมาชน
แอะแอ แย่แหละ นั่นเลยครับท่านผู้ชม
ไม่
ยังไงอย่างนี้เหรอ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอย่างนี้เหรอ เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
<laughs> ไปชนซันอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ซันไปก่อนเลยถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เออ โอ้ไม่โดนอ่ะ
อ่า โอ้ยากเลยอะ
แล้วไม่ตกอยู่ใต้
เย
โอ้ย
นี่เลยอ่ะ
้
โอ้โห โอ้โห
อ่ะอย่างนี้แทนอย่างนี้แทน
ความยาก
อ้าวเราเห็นคนโตอู้
เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอู้หู
ว่าเราเห็นหน้าอะไรอยู่ด้วยนะเมื่อกี้
อ้าวพี่ส้มยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ
อ้าว
เอ้ย เดี๋ยว
นานๆนะ
เออ พี่ส้มผิดอันเปล่า
อ้าวไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ผิดอัน
ผิดทางเปล่า
ต้องไปอันนู้น
เรา ไปอันไหน
ไปอีกอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราว่าเราก็มาอะไรของมันวะเนี่ย
ไม่ใช่อันนู้นอันนู้น
แย่มาก
อ้าว
เออต้องอันเนี้ย
เราว่า
อ้าวอ้าว
out of stroke แน่เลยเนี่ย
มีความเบลอ
แปดอยู่แปด
มีความเบลอนะเนี่ย
เบลอว่ารักแถบ
อ่าอ่า
งอ เออ มามามา
เยี่ยมยอดมาก
เออจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเล่นเกมเนี้ยมันจะแบบมันจะรู้สึกผิดอยู่นิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว
ยังไง
channel ของเราสามคนเนี่ยเป็น channel ที่สนับสนุนให้เล่นเกมแท้ แต่นี่มันเป็นเกมกอล์ฟอ่ะ
อืม อ๋อเกมกอล์ฟ
เออก็เลยแบบรู้สึกแย่ๆมาเหมือนกัน
เกม ต้องออกเสียงดีๆครับเกมกอล์ฟไม่ใช่เกมกอล์ฟ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นี่คือจะเล่นอันนี้ใช่ไหมนี่แบบปูมาตั้งนานเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ก็ได้ครับ ก็ได้ครับไปแล้ว
ไปเลยโอ้
ไม่อยู่แล้วครับ
ที่เดียวกันเลยซัน
สวัสดีสวัสดี
ที่เดียวกันเลย
เออมันไม่เห็นแสงจริงๆนะเนี่ย
อุ้ยเหลือหนึ่งวิสุดท้ายโอ้มันมีเราเห็นไอ้
โอ้
โอ้ยอย่างยากอ่ะ
อยากให้ถึงอันนั้น มงมง
เฮ้ยเขาไปได้อ่ะ
โอ้ยแต่ตกอยู่ตรงนี้แหละ
โกงโกงโกง
ไม่โกงไม่โกง
โกง
อันนั้นมีอะไรไหม
โกง
ไม่ได้โกง
โกง
อู้
อ่ะลอยออกไปนะบ๊ายบาย
เราอยาก เราพยายามจะลัดขั้นตอน พยายามจะลัดแบบนี้นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้
สวัสดีสวัสดีสวัสดีรัดไม่ได้หรอกเชื่อเรา
อะดีอะดี
โอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้
อุ้ยโอ้โหชน
โอ้ อีกนิดเดียวก็ลงแล้วเมื่อกี้
มันมีคานว่ะ มันมีคานไม่เห็น เนี่ยมีคานอ่ะเฮ้ย
อ้าว เฮ้ยเรามาต่างประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปเมืองคานเรียบร้อย
เย้
เย้ <laughs> ทำไมมันมี
เย
เย้
คาน้ พี่ส้มตีเท่าไหร่อ่ะทำไมมั้น
เย
โอ้ย
What ซันมันต้องให้มันเด้งใช่ไหม
แย่มาก
ให้ทาย
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเอาออฟสโตกแน่
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เราไปรอบเดียวได้เลยวะ ทำไมพวกนี้เขาอยู่กันนานจัง
เออ
อ้าว
What What
เจส้มนะครับ
What What
เวลาเวลาใช้เวลาเวลา
โอ้ยไม่ทันยอม
หมดแน่หมดแน่
โธ่ ไปไม่ได้ตรงนี้
โอ้โห
มันติดไอ้ตรงเนี้ยมองยากมาก
โอ้พิกเซเว่นกลับมาแล้วครับทุกคน กลับมาแล้วครับ
ไป
Comeback is real
Comeback อิสราเอล
ไปเลยครับ เด้งครับดีครับสวยงามครับผม
ไอ้เบา
อุ้ยถึงค่อยยังชั่ว
สวยงามครับสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
อ่าอ่าเฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ย อุ
โอ้
เอ้
้
ย
ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ดีแล้วที่ไม่ลงเย
ทำไมอ่่ะ
ดีแล้ว
สามเลย
อ้าวเจ๊ส้มครับทำไมยังตีเล่นอยู่แถวนี้อยู่ล่ะ
ก็นั่นน่ะสิครับผมก็สงสัยตัวเองอยู่เหมือนกันครับว่า
ผมก็สงสัยตัวเอง
ทำอะไรอยู่
<laughs>
ทำไมเจ๊ส้มถึงมาตีเล่นอยู่ตรงเนี้ย
อืด
เอ้ย ไม่ไป
โอ้
อู้
เดี๋ยว
โอ้โหหุ้ยน่ากลัว
โห
น่ากลัวน่ากลัว
<chuckles>
แมปนี้ทำดีจัง
เอ้ย
อืม
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ลอยไปลอยไป
เดี๋ยววันนี้
แล้วผีตัวนั้นไปไหนแล้ววะ
เลสควิด <chuckles>
อยากเจอผีตัวนั้นอีกเหรอ
เออมันน่ารักนะ
โอเค จากที่เจส้มได้ชนะมาหลายเกมนะครับ เกมนี้จะไม่ใช่ตาของเจส้มครับผม
ใช่วันนี้ไม่ใช่วันของเขานะครับ
วันนี้ไม่ใช่วันของเราอ่ะ วาย
โอ้โห
อ่ะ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 
ดูดิคะแนนนำโด่งไปแล้วเห็นไหมล่ะเป็นไงล่ะเทพ
อ่ะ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 โอ
เทพ้ซ่า 007 Limited
อืม
แอบดูต้องมี
Edition มากๆ
Limited Edition ด้วย
ต้องรอด รอดอันนี้ด้วยเหรอ
<laughs>
โอ้โหต้องรอด
อ่าสวยงามเบา
อุ้ยชน
ๆอ่าอะไรอ่ะ
ชน ชนขาอ่อน ชนหว่างขา
น่ะ ได้อยู่
อ๋อโอเคอยู่โอเคอียู่
สวัสด โอ้ไปไกลนะเรา
ทำไมซิกแซกงั้นนะครับอืม
ก็เพราะว่ามุมเรามันไม่ได้ไง
นิดเดียวเองนะเนี่ย เอ้ยเออให้มันเป็นอย่างนี้ดิ
<laughs>
อืบอืบ
ถ้าเด้งสองรอบ
ก็
อืบลงสิอู้ห
สามรอบ
โอ
โอู้
<laughs>
โอเค
อะโถเอ้ย
อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
55 58 50
ใช่ใช่ใช่อ่าอันนี้มืดมากเลยอะ
56 ที่ไหนล่ะ 66
หกหก
<laughs>
อ๋อรอดอีกเหรอเฮ้ยแต่ว่าเราเห็นอะไรบางอย่างเป็นทางลับแน่ๆใช่
ต้องขอส่องดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันต้องไปทางไหนอ่ะ
แล้วล่ะ เราว่าเราเห็นทางลับอยู่
ใช่หรือเปล่า
ใช่เนี่ยเดี๋ยวต้องลองไปแล้วล่ะ
มันใช่ทางลับหรือ <laughs> มันใช่เปล่า
ใช่ฟรีแคมมาแล้ว
อุ๊ยเก้าอี้
เฮ้ยโอ้ นั่นแหละ
เราว่าไม่ใช่แล้วแหละซัน
ใช่เหรอ
จริงเหรอ
ป้ามันก็ไปทางหลักละกันเนอะ
เดี๋ยว
เนอะ งั้นก็นะ เดี๋ยวขอลงหลุมไปก่อนนะ
เฮ้ย อะไรเราทำไมเรา
เย้
โอ้
มันต้องหันทางนู้นใช่ไหม
ไปไหนไปไหน
ไม่มันไปไม่เออไปทางไหนก็ได้เออ
อ้าว
มาทำไมชนทำไม หือ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เขาเรียกว่าโชคชะตาโชคชะตา
โชคชน
โชคชะตา
มาทางหลักก็ได้โถ โอ้โหมีงี้ด้วยนะครับ
โอ้วันนี้คือวันของพิกเซเว่นครับ
มันมืดอะมันไม่เห็นอะไรเลยผมพูดเลยเนี่ย
วันนี้คือวันของ
มืดมาก
ครับ อืม
<laughs> มืดมากครับ ได้แล้วได้แล้ว
ดูเวลาด้วยนะอ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ย
ชุบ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 โอ้
อ้าวลอยไปนะลอยไป
โห
ลอยไป
10โอ้โห
ครับวันนี้ไม่ใช่วันของเจส้มจริงๆด้วยครับ
ไหนซันมันมีทางไหนวะ
ไม่ใช่วันของเรานะครับ
เรามองไม่เห็นมันมืดอะ
นั่นไงตรงปากนั่นไง
เดี๋ยวต้องเปิดแสงเหรอ สักหนึ่งอันเนาะ
ฟรีแคมไปดูฟรีแคมไปดู
มันฟรีไม่ได้ละมั้ง
เห็นยังเห็นยัง
ไม่เห็นอะ
ฟรีได้นะตอนนี้ยังฟรีได้อยู่นะ
จริงเหรอกดอะไร
ใช่พี่แคมยังฟรีได้
กดฟรี
กดไม่ได้อะ
ลาก่อนครับ
ได้งั้นแสดงว่าใช้หมดแล้วแหละโอ
อ๋อ
้
อ๋อก็คือเข้าปากไป
เขาแข่งกันที่คะแนนจริงๆด้วย
<laughs>
ไม่นะไม่
โอ้โห
โอ้โอ้ยรูไหนเนี่ย
อุ้ยยากยากยาก
มันมองยากเนาะ พี่ส้มมองนู้นอันนู้น
ยากยากอันนี้ยาก
ใช่
โอเค
เออไม่ต้องเล่นหรอกไม่ต้องเล่นหรอกปล่อยให้เวลาหมดไปก็ได้นะ
ไม่โอ้ยชนคาน
ไม่
นอทีเดียวครับทีเดียว
โอ้ย
เอ้ยเกือบเกือบ
อ้าวลอยลอยลอยได้ลอยได้
อ้าวอ้าวมันมีรูมันมีรู
เฮ้ย
มันมีอันเนี้ยอยากลองอ่ะโอ้
เจ๊ส้มครับ
โห
วันนี้เจ๊ส้มกินอะไรมา ทำไมถึงได้โชคร้ายขนาดนี้
เอ้าชนผมอีก
นั่นน่ะ
ให้มันได้อย่างนี้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยแต่มุมดีมาก
<laughs>
เอ้ยมันมีคานอยู่ด้านขวาที่แบบ
เลยนะ
ถ้าแบบตีดีๆอาจจะลงหลุมได้เลยนะ
ใช่แต่เมื่อกี้เราลองแล้วมันเด้งออก
สีดำๆอ่ะ
โอ๊ะ
อ๋อ
ฮึบอ๋อ เราลองแล้วมันเด้งออกนะ
งั้นก็ต้องไปทางหลักแล้วล่ะ
ลองแล้วอู้ไปแมปต่อไปเรียบร้อยนะ ไม่เอาเราอยากมาทางเนี้ย เราเชื่อมั่นในโชคชะตา
เดี๋ยวก็คอยดูคะแนนนะครับนอเฮ้ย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 
นี่นี่นี่ลงลงสิลงลงอู
งอกงอกงอก้
อ่
ย
อีกนิดเดียวนะครับ
า
โอ้โห
อ่าโอ
7 นะครับ
้
ไม่เป็นไรเท่าพี่ส้ม
เจ๊ส้มครับเจ๊ส้มครับฝึกได้ขนาดไหนถึงได้คะแนนเท่านี้
อืม ฝึกมาเยอะมากเลยครับผ่าน
<laughs>
เยอะขนาดไหน
มาอย่างโชคโชน
โชคโชน
<chuckles>
อ๋อมีความยากอีกแล้วนะครับพี่น้อง อ๋อเราว่าต้องลงหม้อแน่เลยอ่ะ
อ๋อแต่นี่ไงลงหม้อไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ใช่แล้วล่ะ ลงหม้อแน่นอน เรามั่นใจลงหม้อ
โอ้
นั่นเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว
มุมอับ มุมอับมากๆ
งอ
โอ้ยใช้ไปตั้ง6สโตรกกว่าจะลงเนี่ย
เจ๊ส้มครับตีใช้ power เท่าไหร่ครับ
ครับ ไม่บอกครับ
เรา ลากเต็มอ่ะ
แย่จัง
<laughs>
เราลากเต็ม
ลากเต็มไม่ได้มันไม่ลงหม้อนั่นไงไม่ลงหม้อ
อ๋อมันต้อง
คือถ้าเกิดว่าไปตรงหม้ออะมันจะลอยขึ้นไปแล้วมันเห็นข้างบนป้าที่มันจะเป็นเหมือน
ใช่ สิ
ไอ้
ใช่สิ
นั่นเข้ามา
โอ้ตียากนะเนี่ย
ใช่
อ๋อมันมีอย่างนี้นี่เองอ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวนะ ลงหลุมกันไปแล้วเหรอ
Take your time นะ
ใช่ใช่
ฮะ
Take your time นะ
เราลงหลุมไปแล้วเหรอ
<laughs>
ใช่ <laughs>
อ๋อ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
โอ้
เป็นไปแล้วเป็นไปได้
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้สิ
ไม่เป็นไรซันก็ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่
ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวนิดเดียว
เออ
เด้ง
เออนั่นแหละ
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละเออเนี่ยแห
นั่นแหละ
<laughs>
ละ
<giggles>
เออ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
นั่นเออ
เฮ้ย โอ้ย
<laughs> โอ้โห
โอ้โห เอ
เย่
เย
นี่
ก็ยังห่างกันตั้ง8เนี่ย
่
นี่
อุ้ยมีหน้าเด็กด้วยอะน่ากลัว
อุ้ย
มีสมองนะอ
มีสมองอยู่ข้างบนด้วย
ี
น่ากลัวน่ากลัว
เดี๋ยวแล้วไปยังไงเนี่ย
ไม่รู้
โอ้สนุกแน่
อู้ อย่างนี้อย่างนี้
อืม
แต่มันต้ององศาให้ได้ มันยากตรงองศาเนี่ยแหละเนาะ
ไปเลยลูกกอล์ฟลูกพ่อ โอ้โหแล้ว
เฮ้ยยากนะเนี่ย
ครับ ครับ
เนาะเนาะยากเนาะ
หน้าเด็กน่ากลัวเอออารมณ์เหมือนกันเลยเนี่ย
เอ๊ะ
เออ
ยากยาก
โอ้ยากยากโอ้ เราของเรามันเด้งแล้วมัน โอ้
อุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
จะเด้งไปไหนก็ปรึกษากันก่อน
เออ
โอ้
เหมือนว่าเราจะตายอยู่กันตรงนี้แหละ นะครับ
อะมาได้สักทีอูอันนี้ก็ มีความยากนิดนึง
เนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้
เอ๊ะมันเหมือนมันมีอีกทางด้วยนะน่ะ
สวัสดี
ใช่ เอ๊ะ
เราว่าเรา out of stroke ตรงนี้แล้วล่ะ
เอ๊ะ
สวัสดี เย้
เอ๊ะลงละโบกี้
อ้าวชายสยาม
เรา out of stroke แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เนี่ยมันมีทางข้างๆอ่ะอีกทาง
นิดเดียวเองอ่ะ เบาๆไปเบาๆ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 
นี่ไงมันไม่ได้แล้ว ลาก่อยคุณผู้ชม
เฮ้ยได้แล้วแต่ว่าสโตรกหมด
ไม่ได้ บาย
บาย
โอ้ยเท่าพี่ส้มเลย
เย้
อ่าพิกเซเว่นกลับมาแล้วครับทุกคน
ไม่โอเคเลย
พิกเซเว่นกลับมาแล้วครับ
ไม่โอเคเลยอ่ะ
อ่ะอ้าว
เอาเฮ้ยอะไร
โอ้โอ้ ขอบคุณครับ
ทำไมต้องมาหล่น
ขอบคุณครับ
หล่นอยู่หน้า
ขอบคุณครับ
<laughs> ทำไมต้องมาหยุดอยู่หน้าเราอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยด่านนี้น่าสนุกนะเนี่ย พูดเลย ถึงเปล่าวะ
จริงอ่ะปะ
แหมแล้วอะไรคือการเด้งไปได้พอดี ใช้ power เท่าไหร่ครับเจ๊ส้ม
อ่า ให้ถ่ายครับ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
Play of the game
เฮ้ย
POTG POTG
สุดยอด โอ้โอ้มีความยาก
โอ้โห โอ้
ยากตรงไหนอะเบเบอะ
โอ้ชายสยามสุดยอดมาก
เบเบ
นะครับสวัสดีครับเราก็มาบ้าง
ยากตรงไหนครับหืม
ดูคนเราดิได้ครั้งเดียวแล้วทำเป็นอวดนะครับ
ว้า
<laughs> โอ้ยแต่ว่าต้องตั้งใจเล่นมากด่านนี้โอ้ควงควงควงโอ้
เย
อู้
ได้พาครั้บผมพา
อู
พาเช่นกันครับ
้ โอ้ยร้อยแล้ว
คะแนน 101
101 ละ
ดัมเมเชียน
อีกสองหลุมนะครับ
มันยากจริงๆนะเนี่ย
สองหลุม
โอ้ยมีกระป๋องเพียบเลย
อุ้ยน่ากลัวแล้วเนี่ย มีหัวเด็กอยู่ด้วย เอ๊ะไปไงเนี่ย
แหมมาลายเดียวกันเลยนะ
ลายเดียวกันเลย เย่ <laughs> เย่
เออไปไหนอ่ะ
ถูกปะเนี่ย ไม่ถูกนะครับ
เออ
ต้องลงไปเหรอ
ต้องขึ้นขาวๆเนี่ยแหละมั้ง
ฮะขึ้นได้เหรอ
ไม่รู้
ไหนไหนลองไปสิไหนลองไปสิ
เดี๋ยวฟรีแคมก่อน เมื่อกี้เราไปแล้วทีนึงครับ นั่นน่ะหลุมอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อไอ้ที่อยู่ด้านล่างนั่นปะ
เออ
ใช่เหรอ
น่าจะใช่นะ
วีแคมเราหมดแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ใช่นะมันหลุมนู้น
อ่ะลองไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่เสียหายเนาะ อ่ะ
ใช่ปะ
จะไปอีกหลุมหนึ่งแล้ว
อันนั้นมันหลุมที่เราไปกันมาแล้วปะ
เอออันนั้นมันหลุมเก่าอ่ะ
เออ พี่ส้มมี free cam เหลือไหม
มี
เออ พี่ส้มดูดีว่ามันต้องไปไหน
เร็วๆเจ๊เดี๋ยวเวลาหมดนะ
เออ50 วิ
เอ๊ะ
เจ๊เดี๋ยวเวลาหมดนะ
เดี๋ยวนะ
เออ ต้องช่วยกันช่วยกัน
ตอน สงสัย
เออ อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ
โอ้โอเค
้
โอเค
นี่ไง
โอเค โอเค
แหม ง่ายไปไหม
อึ๊บ
นี่ขอบคุณครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว ไปไหน
อ้าว
เราเห็นคนกระเด้งไปแล้ว
อ้าว
เย่
เฮ้ยมันต้องลงแล้วล่ะ
ต้องลงแล้ว
มาถึงตรงนี้แล้ว
พื้นเรียบๆไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อู
ไปไป
้
อื
yes
ม
yes
อู
อ่ะ
้
ชนะแน่ครับชนะแน่
ไง
เฮ้ย
ชนะแน่
โอ้โห
โอ้มีให้ไปสองทางอีกแล้ว
ว้าว
มีสองด้านด้วย
เหมือนกันมั้ง
อืม
เหมือนกันไหมอะเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เออ เหมือนกัน
โห แหมอ่ะอืม แล้วแบบมันก็เด้งตกได้อะขนาดมันแบบเหมือนกันขนาดเนี้ย
โอ้ยแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย กะจังหวะให้ดีแล้วก็พุ่งขึ้นไป โอ้ เดี๋ยวเอาไปเต็มเลยแล้วกันรอบแรก
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
ฮึบฮึบ
ไป ขอให้ได้ ขอให้ได้
โอ้
อืม
โอ้โห
ปึ๊ส โอ้โอเค โอเค ไหลลงไป จบ
ว้าว
ว้า
เฮ้ยทำไมไปง่ายกันจัง
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดอือ
อ้าว ผมชนะพี่ส้มปะเนี่ย
ฮัลโหล
โอ้ยแพ้หนึ่ง แพ้หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงไปดิ
ว้า
โอ้นิดเดียวเอง
<laughs> ไม่ลง
<laughs>
เย้
โอ้แพ้เลย แพ้เลย